สวัสดีครับ FC สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้าหม่ำตายแล้วฟื้นเนาะครับ FC งวดที่ผ่านมาครับ0909แสนแตกครับบ่ต้องกลับยากเลยเนาะครับน้าหม่ำเนาะ
ครับผม
ครับผมมามื้อนี้มาตามเป็นโค้งสุดท้ายไปฝาก FC ครับอย่าพลาดเด้อครับ FC น้าหม่ำเพิ่งก็ใส่ชุดขาวครับเพิ่งออกจากห้องพระมาพอดีครับ FC เนาะ เมื่อคืนนี่ครับปูขาวครับ ปูขาวออกมาจากถ้ำวัดผู้พระเจ้าล่ะครับ FC เนาะ มาบอกเลขจะๆครับ FC
ครับ
งวดที่ผ่านมาปูเพิ่นก็บอก09ก็อุ้ยถือว่ามีโชคครับ อันนี้มาอีกแล้วครับเนาะสิเป็นตัวไหนครับน้าหม่ำก็เฮาก็พร้อมแล้วครับสวัสดีครับน้าหม่ำครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมน้าหม่
สวัสดีค่ะน้าหม่ำสวัสดี
จ้า
น้าหม่ำตายแล้วฟื้นครับ
ค่ะ
ครับ
เพิ่งสวดมนต์ ภาวนาตอนเช้าครับทำวัดเช้าเพิ่นว่าเฮ็ดอยู่ในเฮือนก็ได้เบิดบ่จำเป็นต้องไปวัดเนาะน้าหม่ำเนาะ
ครับ
ครับผม
ผมเคยไปอยู่ เทิงภูผมก็ไหว้นะครับ มาอยู่บ้านผมก็ไหว้คือเก่านะครับ
โอ้ โอ้ยดีหลายดีหลาย
เพราะคุณครูบาอาจารย์นะครับ
ครับสาธุรักสมรักษาเนาะ
ครับผม ครับผม
เอ้าเว้าสู่ FC ฟังหนะครับน้าหม่ำโค้งสุดท้ายแล้ว แนวใดครับฝันแนวใดครับน้าหม่ำ
ฝันไปแบบยังไงล่ะครับ มันม่วนมันเพลินนะครับ
ม่วนเพลินไปเลย
ครับ
ห่วย คือดีแท้ม่วน
เพิ่นสิให้โชคให้ลาภยังไงผมก็บ่ฮู้
ครับเพิ่นมาแนวใดครับปูขาวนี่คือว่าฝันเห็นปูขาว
นั่นแหละครับ
เพิ่นมาเป็นตัวลักษณะแนวใดครับ
ขามาคือเก่าครับ
ใส่ชุดขาวมาเลย
ครับผม
ครับ
มานำผมว่ามัมอย่ากินเหล้าหลายเพิ่นว่า
ครับ
ว่าตัวนี้ก็ว่าผิดเนาะครับ
บ่ผิดครับเว้าโลดครับ
ครับ ครับ
ว่าแต่บอกเลขแม่นเนาะครับ FC
ครับ เพิ่นนำมาหาผมครับ
ครับ
ภูเขาบอกว่าผมยกมือไหว้เพิ่นครับ
ครับ
โอนเจียงดอกผมนอนอยู่บ้านหน่อยผมครับ
ครับผม
ครับ เพิ่นมาเขย่าขาผม
เขย่าเลย
ครับ
ครับ
อ๋อมามันจะกินไหนเพิ่นว่า
ครับ
ตอนผมอยู่เทิงวัดผู้ เพิ่นก็ นำผมประจำ
ครับ
ยามผมอันนี้ เฮ็ดอยู่ในวัดนะครับ
ครับผม
ถ้าผมนอนบ่ลุกเพิ่นสิมาเขย่าขาผมแล้วครับ
มาดึงขาเลย
ครับผม
อุ้ยคือแข็งแท้
ครับ
ภูมิเจ้าที่แข็งได้นี่ถึงว่าบอกเลขแม่นเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วเพิ่นนำมาผมก็เลยเว้าหยอกเพิ่นนำภูเขา
ครับ
เรียกตัวเก่าก็ให้เลย90
ครับ
เอาตัวใหม่เลย ปีใหม่แล้ว
ครับ
ผมเว้าหยอกเพิ่นเนาะ
ครับผม
ครับ
9009เนาะงวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
ครับผม
ถามว่าก็ลองเบิ่งเพิ่นว่า
ครับ
11กับ72
11
ครับ
11
ครับ
กับเลข 72เป็นตัวเลขสองหางเพิ่นเว้า11มาก่อนบ่ครับ
ครับ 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 เพิ่นมั่นใจนี่นะครับ
อืม ตัวไหนครับ
11ครับ เอ้าผมว่าเป๋ามีบ่ ภูเขาผมว่า
ครับ
อ้าว แน่นอนนะว่า
แน่นอนเลย
ครับ
โอ้ยครับสาธุสาธุเนาะ
ครับ ว่าสาธุผมว่า อะไร11 FC ผมว่าขอปูนซอยวัดผู้เพิ่นกำลังก่อสร้างนะครับ
โอ้ครับปูนเนาะ
ครับปูน
ครับผมได้ครับผมปูนตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดศาลา
ครับ ครับผม
ครับบ่ยากครับ
ครับ
ตัวไหนก็ครับน้าหม่ำ
11ครับ
11เป็นว่ามั่นใจบ่11นี่
ครับ 11มั่นใจครับ
ครับผม
ลองมาเลขรางคือ72ครับ
72เลขล่าง
ครับผมก็มั่นใจ72เพราะว่าผมนอนอยู่ข้างๆมันคือยังว่าใส่หูว่าเอาราง 72ครับ
อ้าว เอาล่าง 72บนนี่เป็น 11อ้าว
ครับ
FC แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกับน้าหม่ำตายแล้วฟื้นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะผู้เพิ่นไปจำศีลภาวนามาถึงภูถึงเขาวัดถ้ำภูพระเจ้าอำเภอศรีเมืองใหม่ครับจังหวัดอุบลราชธานีครับขอให้รวยต่องวดกับน้าหม่ำตายแล้วฟื้นของเฮาครับขอบคุณในไลฟ์ครับน้าหม่ำครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
คร
ครับสวัสดีครั
บ
ะน้าหม่ำขัอบคุณค่ะ
บ ครับผม FC เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิให้เบิ่งตัวเลขครับ ครับผมเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำไปเด้อครับตัวเลขของน้าหม่ำตายแล้วฟื้นครับ FC แคปหน้าจอไว้เลย ปูขาวเพิ่นว่ามักหลายครับ11นี่ครับ11ครับแล้วก็ น้าหม่ำเพิ่นก็มักอีก72 72เพิ่นว่าเป็นเลขล่างเพิ่นว่าครับ FC เนาะขอให้มีโชคใหญ่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ครับบ่าวแอมเลาะทุ่ง กับ FC ขอให้รวยครับงวดนี้ครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลครับงวดวันที่17มกราคมพศ2568เนาะครับเนาะนี่ครับเป็นชุดใหม่เลยครับโค้งสุดท้ายครับนี่ คลิปนี้เป็นคลิป สุดท้ายล่าสุดครับ คลิปแรกคันถ่าย FC มักกะล่องเบิ่งครับ แต่คลิปนี้น้าหม่ำกำมันใจปูขาวมาบอกแล้วครับ FC เนาะเมื่อนี้ครับบ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ